สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรากลับมาในเกมที่ชื่อว่า Spider Army ซึ่งในที่สุด
มาแล้ ว
ในที่สุดเราก็ level level สี่แล้วเราปลดล็อก Collector Spider อะทุกคน ซึ่ง Collector Spider จะ โอ พี มากเลยนะ เพราะมันสามารถเก็บได้เยอะ อ๋อทำไม
แล้วก็
อะไรอ่ะ
ฉันใส่ยังไงอ่ะ
ใส่อะไร เธอต้องให้แมงมุมของเธอ อ๋อ นี่ไง นี่ไงโผล่มาแล้ว นี่ไงโผล่มาแล้ว ก็คือชุดเกราะ อาวุธไม่มี นี่ไงเราได้แมงมุมมาตัวหนึ่งแล้วมินดี้
อืม
ซึ่งเรานั้นได้อัปเกรด เออ นี่คือ Please add captors to warehouse โอเค ซึ่งเรานั้นโอ
แล้วยังมีแมงมุมสี่ตัวแล้ว
แมงมุมสี่ตัว นี่ไง ยู ไอ โผล่มาแล้ว แมงมุมสี่ตัวเหรอ What? Not enough free army slot ก็ฟรีนี่ตอนเนี้ย What the heck เดี๋ยวจับ collector spider มา อ๋อ นี่ไง collector spider โคตร
เฮ้ย
โอ พี เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เธอได้พลัง
เวปเป็น
เธอได้อาวุธเหรอ เดี๋ยวขอทำลายจิบรีก่อน ทำไมเราใช้ได้แค่ collector spider แค่ตัวหนึ่ง เรางงอ่ะ ทำไมเราใช้ collector spider ได้แค่ตัวเดียว ตอนนี้เราไม่ต้องอัปเกรดเลือดอ่ะ เพราะเรา โอ พี เกินอินดี้ เราดูก่อน อัปเกรด max amount of spider army Wood upgrade แล้วก็เราซื้อรั้วดีไหมนะ รั้วช่วยอะไรก่อนนะงงนี่ไง spawn ได้แล้วในที่สุด spawn แมงมุมมา อ๋อ available spider slot บวกยังไง ศูนย์เต็มสี่โอเค ตอนนี้เรามีแมงมุมอยู่กี่ตัวเนี่ย เรามีอยู่แค่ตัวเดียวเองเหรอ ทำไมเรามีแมงมุมอยู่ตัวเดียวเอง เรางง เรางงนะ เราสปอนแมงมุมไปเยอะ แต่ทำไมเรามีอยู่แค่ตัวเดียวเองอะอ๋อ ต้องจับ ต้องจับ เอ่อ นูบมาหรือเปล่า ถึงจะมี available slot อะโอเค Collector Spider มีประโยชน์มากเลยนะสำหรับเรา ว่าแต่ดีตอนนี้เธอไปไหนอยู่
ไปทะเลทรายไม่เห็น
ไปทะเลทรายเหรอ เฮ้ย เราปลดล็อกด้านมาแล้ว ตอนแรกจะบอกถึงแม้เราจะไม่อยู่ที่นั่นแต่เรารวยกว่าเธอ Yes เราปลดล็อกแล้ว
พูดอะไร
เรากดปลดล็อกแล้ว Yes เราไปต่อนะ
โอเคเราจัดการนี้ได้เปล่า
การอะไร จัดการตัวนั้นเหรอ เราน่าจะจัดการไม่ได้มันดี
เออ
ตอนนี้เราเก่งกว่าเธอ อ๋อ มันใช้ collector spider
อุ๊ยรู้ได้ไงอ่ะ
เรา delete ก่อน แล้วขอ delete ก่อน spawn มาใหม่ spawn มาตัวหนึ่งเฮ้ย มีหีบเกิดอะ เรารู้สึกเกมนี้ยังใหม่อยู่เหรอ buggy อยู่ delete ก่อน อ๋อ เราไม่มีแมงมุมเหรอ What ยังไง เราต้องเพิ่มเอ่อ capture ไปที่ warehouse หรือเปล่า มั้ง มั้ง ต้องจับหนูไปที่ warehouse ถึงแม้ collector spider จะ โอ พี แต่ว่าดีสุดแล้วก็คืออัปเกรด bag capacity เอ็ม ดี ในตัวละครเรา นี่ปะนี่ไง แล้วก็อะไรต่อ อ๋อทำไม อ๋อ นี่ไงสร้างมาตัวหนึ่งเหรอ อ๋อ
โอ้
เข้าใจแล้วก็คือต้องป้อนเออ
เคชั่น
เออ ต้องป้อน เออศัตรูที่ถูกจับมาให้แมงมุมใน warehouse ถึงจะมี collector spider เยอะๆเหรอ หรือเปล่า มั้งมั้งมั้งเราเริ่มรู้ละ เราเริ่มรู้วิธีการเล่นแล้ว
ลูกก็ สิบเป็นหกสิบ
ตัวง่ายสุดคือเอาแมงมุมจากกรง ตอนนี้เรากำลัง making money
โอเค
อยู่ก็คือเราจะปลดล็อกแมงมุมตัวหนึ่ง ตอนที่เราปลดล็อกเข้าไปใน warehouse เหรอ จริงด้วยจริงด้วย เริ่มเข้าใจละ จริงด้วย เริ่มเข้าใจละ
นี่
ตอนนี้เรามีกลุ่ม collector แมงมุมอ่ะ ดิเธอมาหาเราดิ ดูเรามินดี้ดูเรา มินดี้ข้างหลังเธออะ มาดูข้างหน้าดีมาดูข้างหน้าฐานอะ
อ่ามามามา เสียเวลาฉัน
ดูนี่นะ bro กลับไปที่แมงมุมแม่แมงมุมก่อน แล้วก็มองมาตรงนี้ ว่าไงมดีว่าไง
ฉันไม่เห็นเธอทันจนปน
bro ว่าไง
เกลียดอะ
ดีว่าไง เธอเธอ
เดี๋ยวนะนะคงจะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีให้แมงมุม
ไอ
อันนี้ตาย พวกนี้ตาย เดี๋ยวเพิ่งนะกลับมาก่อนดูนี่นะ ขยะ first person อะ พี โอ วี ดูนี่นะ
Oh my god
ดีดูดิ ว่าไง น่ากลัวไหม
เออน่ากลัวจริง
บูน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
โอเคทุกคน เป้าหมายของคลิป
อะไรอะดักคงทำไมฉันทำ ไม่ได้ล่ะ
ก็คือเธอต้องป้อนศัตรูเข้าไปในที่เก็บ เธอถึงจะ spawn ได้ เธอถึงจะ spawn
ที่เก็บอันไหน
ลูกน้องเธอ ก็ตรงนี้ไง
อ่า
เราแค่บอกเธอเพราะเราสงสารเกินที่เธอไม่มี ไอ คิว
Good work.
Increase capture speed เออเก็บเราเพิ่ม capture speed ของเราแล้วเนี่ย noob ตลกอ่ะ noob วิ่งหนีไปเรื่อยๆอ่ะนี่ไงปลดล็อก teleport ยังไงอ่ะ อ๋อ Robux อันนี้ไงกด spawn ได้ปะอ๋อ spawn ได้แค่ต้องมี อ๋อ spawn ได้แค่ต้อง อ๋อ ง่ายๆก็คือ ต้องเอาดักแด้อะก็เอ๊ะเดี๋ยวเราจะบอกให้ดู ก็คือตอนเธอจัดการศัตรู เธอมัดศัตรูใช่ไหมแล้วเธอมีอยู่สอง option ก็คือเอาศัตรูที่ถูกมัดอะเอาไปทำเป็นอาหาร หรือว่า หรือว่าป้อนให้แมงมุมของเธออะลูกน้องแมงมุมของเธออะแล้วเมื่อป้อนให้ลูกน้องแมงมุมอะแล้วก็กด spawn แมงมุมก็จะเกิดมินดี้ เธอฉลาดไหม
อ๋อ ไม่
อ๋อเฮ้ยเราต้องจัดการบอสเหรอ
เพื่อเพื่อ
เรามาถึงทะเลทรายแล้วมินดี้ bro เราไม่ได้ซื้อ weapon shop แต่ว่าเรามาถึงทะเลทรายแล้วมินดี้เฮ้ยเราอยากลองเข้าไปในพีระมิดอะอยากลองเข้าไปในพีระมิดอะมินดี้
ไปดีกว่า
ว่าไงมินดี้
วางไง
ลองเข้าไปอ่ะ bro เข้าไปไม่ได้อ๋อต้องซื้อเสาหรือเปล่าถึงจะเปิดเข้าพีระมิดได้ไม่น่าอะไรอ่ะมินดี้นั่นมันอะไรอ่ะ <coughs> อ๋อ food dispenser น่าจะเป็นเอ่อ invest ที่ดีนะไงจับตัวนี้จัดการ sandwalker กัน easy เดี๋ยวเราจัดการเอ่อ sandwalker ยักษ์แล้วก็อย่างหนึ่งที่ไม่ดีก็คือในการ spawn แมงมุมเพิ่มอาจจะยาก
เจ้าคง
เข้าใจหรือเปล่า ในการ spawn แมงมุมเพิ่มอาจจะ What the heck ในการ spawn แมงมุมเพิ่มอาจจะยาก ก็คือเมื่อก็คือหมายถึงถ้าเกิดมี collector spider อะก็คือถ้าเกิดเธอมี collector spider ใช่ไหมเดถ้าเกิดเธอมี
อ่า
collector spider อะอยู่ตัวหนึ่งแล้วเธออะจับศัตรูตัวหนึ่งใช่ไหมเธอจับศัตรูตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปทำลูกน้องเพิ่ม
แต่เราต้องทำอะไรอีกนะ เอาเข้าไปเสร็จแล้ว
ก็ถ้าเกิดก็แค่กด spawn นะถ้าเกิดเธออยาก spawn แมงมุมอะไม่กดตรงนี้เดินไปที่ไข่อะแล้วกด spawn ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูทำไมมี collector spider อะ spawn spawn แมงมุมยากเพิ่มเธอกดไปแล้วเธอกดไปแล้วมันดิ ลูกน้องเธอมีแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราอธิบายกด spider ท้องกด ไม่รู้ว่า เอามา อย่างหนึ่งก็คือ กด spawn no free army slot เต็มมั้งเต็มทั้ง revive ตัวพวกนี้มั้ง ตัวทั้ง revive พวกนี้มั้ง
ฉันกดตั้งนานเนี่ย
ทั้งกดไกลๆเราไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ดูทำไมมี collector spider ยากขึ้น ก็คือเมื่อเธออะเมื่อเธอจะ เมื่อเธอจะจับเอ่อศัตรูไปทำเป็นลูกน้องเพิ่มใช่ไหม collector spider มันจะแย่งศัตรูไป แล้วก็ไปขายเข้าใจหรือเปล่าดินั่นแหละทำไมเออมี collector spider มันยากที่จะ spawn เพิ่ม
อ๋อ
เออแบบมันแย่งไปของเราแล้วก็เอาเออลูกน้องเพิ่มไม่ได้ แต่ว่าทุกคน เออ นี่นี่นี่ อยากเข้าไปในพีระมิดไหมอะเรารู้สึกแบบมีความสงสัยอะ เข้าไปปะ
เข้าไปไม่ได้
แต่อย่างหนึ่งที่ดีก็คือมี storage พอ host collector spider โคตร โอ พี อะ อ๋อ มันไม่ได้ขโมยไปแต่มันต้องแย่งกันเอาอะต้องแย่งกันเอาศัตรู
อ้าวแมงมุมเราตายแล้วอ่ะ
แมงมุมเธอตายก็พวกนี้มันแข็งแรงไงมินดี้เธอต้องอัปเกรดแมงมุมเธออะ ในการใช้อัพ
แมงมุมนี่กากจริงๆ
ชีชใจเย็นมินดี้ แมงมุมเราทุกคนมีชุดเกราะ
ไม่เหมือนฉันดู ฉันอุ้มอุ้มตัวเอ่อศัตรูตัวหนึ่งแล้วก็สู้ไปด้วยเนี่ย
นี่ดูดิเรามีนูบแมงมุมดูดิ นี่ดูเรามีนูบแมงมุมอ่ะดูนี่นะ
นูบซอมบี้แมงมุมเอ้ยน่าเกลียด
ข้างหลังอะดูดิ แมงมุมอีกตัวหนึ่งเราหายไปไหนเนี่ย เรากลับฐานก่อน เฮ้ยถูกมากเลยนะ game pass ในเกมเนี้ยถูกมากเลย
ฉันอยากใส่
เธอต้องกดไปที่แมงมุมของเธอเธอมันตายอะ เธอใส่ให้ตัวเองไม่ได้แต่เธอใส่ให้แมงมุมเธอได้ เป็นอนาคตศัตรูจะแข็งแรง
เอาอย่างนี้มันก็ปกป้องแมงมุมหมดสิ โอเคโอเคเรื่อง
โอเคคราวนี้เราก็ spawn ให้เพิ่ม spawn point โอเคในที่สุดเต็มแล้ว yes เรามีแมงทีมแมงมุมแล้วเรามีทีมแมงมุมอยู่สี่ตัวแล้วในที่สุด นะทำไม spawn ไม่ได้ อ๋อนี่ไง อ๋อก็คือแมงมุมก็คือแมงมุมตัวจิ๋วจะกินศัตรูแล้วก็เติบโตอ๋อ แบบนี้นี่เองโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่ food dispenser มันต้องเข้า food ถ้าเป็น lurker อะน่ากลัว creep มากเลยอะ lurker
อันไหนอะขอดูหน่อย
ก็ title ของเธอไงเราเป็น
อ่า
weaver
Lurker คืออะไรนะ
ก็คนแอบดู คนแอบแอบอะเฮ้ยเราซื้อเออร้านอาวุธได้แล้ว แต่ไม่เอาดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราต้องดู quest ก็คืออย่างแรกนั้น จับศัตรูห้าสิบโอ้โห น่าจะเป็น long grind นะ น่าจะเป็น long grind level required five เออ collector spider เรามีประโยชน์เพราะเราไม่ต้องเดินกลับฐาน มีประโยชน์สุดแล้วมั้งแล้วทำไมไม่มีแมงมุมเอาเลย อ๋อ ตอนในการจับต้องเลเวลห้าโอ้โห นี่แหละถึงว่า quest มัน เออถึงว่าเลเวลมีประโยชน์ ไม่ใช่แค่ปลดล็อกด่านใหม่ๆ แต่ว่าอย่างอื่นด้วย
นี่อืม
โอ้โห แมงมุม warriors เธอน่าจะแข็งแรง ตอนนี้เรามีแมงมุม collector อยู่เยอะมากเลยอะแต่มันโดน damage ไงน่าสงสารนะแมงมุม collector อะถ้าทุกคนไม่รู้ว่าแมงมุม collector คือตัวอะไรง่ายๆ มันคือชนิดตัวหนึ่ง มันชนิดแมงมุมตัวหนึ่งแล้วเรารู้สึกทำ damage น้อยกับตัวเนี้ยเฮ้ยเราปลดล็อกชุดเกราะ Yes sir เอ้ยเราเวลห้าแล้ว
ว่าไง
เราเลเวลห้าแล้ว เราตัวใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะมันดี
ไหน
เป็นไง
ตัวใหญ่
เธอยังบัมบัมใหญ่จัง
อ้าย
เราจับตัวนี้ได้แล้ว
จับเหรอ
ใช่แล้ว yes yes อย่าแย่งเรา
ไม่ มันได้ด้วยกัน ให้ลูกน้องเธอมันอันนี้ได้ด้วย
Teamwork makes the dream work. เย้เราได้ เอ้าเธอได้เฉยอะ bro เธอได้ เธอขโมยเราไปอะแข่งกันว่า capture speed ใครเยอะกว่ากัน ไม่เราตาย
ตายได้ไง
bro เราตายอะโอ้โห bro เราตายโอ้โห bro เราอู้อู้อู้ทุกคนก็ขอจบคลิปแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์
เคมา
กด subscribe บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอไปดูร้านก่อน